น้ำเลย น้องคิม น้องคิมลงว่ายน้ำมาเปล่า เนี่ยกับควานแก่นนะคะ กับแม่แก่นนะคะ น้องคิมกับแม่แก่นนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็พบกับช่องนะคะ Elephant VTS นะคะ มาอยู่ที่พัทยานะคะ ตอนนี้มาพบกับน้องครีมนะคะ มาชมความน่ารักของน้องครีมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะว่า อ่าแม่ควานนะคะก็มีช่องของเขานะ ช่องว่าลินลินน้องครีมแฟมิลี่นะคะ อย่าลืมเข้าไป ชมนะคะ ในช่องของลินลินน้องครีมแฟมิลี่นะคะ ตอนนี้ก็แม่ควานก็กำลังจะอาบน้ำให้น้องอ่ะ เออ ก็น้องหิวน้ำนะ น้องอยากเล่นน้ำอ่ะ น้องอยากเล่นน้ำอะค่ะ
ไอ้เรื่องเส้นตรงนี้
ตรงนี้ลื่นใช่ไหมนี่ ถ้าวิ่งนี่ล้มได้นะนี่เนาะ ฮะ
เฮ้ย
โอ้ ตรงนี้มันลื่นมันมีนี่ ระวังนะน้องครีม
เฮ้ยไปนู่นสิ
เฮ้ย เป่าเลย เป่าเลย อุ้ย อุ้ย อุ้ย
อย่าเดินนี่อยู่นิ่งหน่อย ฮะ
เล่นแรงอ่ะ เล่นแรงอ่ะ ก็ปีนถังหน่อยสิ เออแม่ตุ๋ย ป้าตุ๋ยจะปีนถังแล้วนะ อ่ะ อ่ะน้องครีมนะลงเลยนะลงเลย
นอนแล้ว พี่นอนลงถูตัวนอนลง นอนนอน
เล่นน้ำก่อนค่ะ อยากเล่นน้ำก่อน เฮ้ย น้องครีมบอกว่าก็หนูอยากเล่นน้ำก่อนนี่ มันเข้าไป
นอนขึ้นนอน เรื่องเรื่องเรื่อง เรื่องเรื่อง เรื่อง
อ้าว
เรื่อง
อ่ะนอนลงเลยนอนลงเลยเขาจะอาบน้ำให้ละ
นอนถูตัวเร็วเร็วเร็ว นอนเชิญ
อย่าพ่นน้ำมาทางนี้นะ
พี่หมวยได้คิม ได้คิม
อยากลงอ่ะ
แต่วันนี้ไม่นอนนะคะ
อ่ะน้องคิมอ่ะน้องคิมดูดน้ำตรงนี้นะคะ อ้าว
ไป
ไปไหนแล้วนั่นนั่นนั่นหนีกัน เฮ้ยหนีกัน เฮ้ย
โทรศัพท์จริงเหรอ
เฮ้ย หนีก่อน เฮ้ยหนีน้องครีมก่อนหนีครีมก่อนหนีครีมหนีครีม เฮ้ย เอาพี่ไอ้แกนกันกองกันด้วยนะ
เราเลือดปวดเลย
เฮ้ยกวงเฮ้ย น้องครีม เมื่อกี้หนีน้องหนีน้องครีมเกือบไม่ทันแน่
ไป ถูต้นไม้บอกไปไป
เสร็จแล้วเหรออาบเสร็จแล้วนะ
ถูต้นไม้ก่อนค่ะ
อ่า
ไม่ได้อ่านเลย นี่ไงให้มาถูที่ใครก่อน
อ่ะถูขี้ใครก่อนน้องครีมถูขี้ใคร ห้ามปีนต้นมะม่วงนะน้องครีม น้องครีมห้ามปีนต้นมะม่วงนะ นั่น พูดปุ๊บก็จะปีนปั๊บเลย มาดูนะคะนี่ เราไม่ต้องใช้แปรงถูเลยนะคะใช้ ต้นมะม่วงนี่แหละถูข้างหลังให้ช้างเนี่ย เอ้า โอ้ยติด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  ติด นั่น จะปีนอีกแล้ว
ขอนะ ฮะ ไม่ตั้งนี่ถู
แม่ควานนะคะแม่ควานแก่นนะคะนี่
สวัสดีค่ะ
ช่องอะไรคะแม่ควานแก่น
ช่องลินลินน้องครีมแฟมิลี่นะคะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
นี่เป็นไง
ลินลินน้องครีมแฟมิลี่ค่ะ
นี่ไง
ภาษาไทยนะคะ
น่ารักมากเลยนะคะน้องครีมเนี่ยสามารถทำอะไรได้ทุกอย่างเลยนะคะนี่
เป่าหน่อยแล้ว
อ่ะเป่าให้พี่หมวยใช่ไหม
ครีมเป่านะ โดนอีกแล้วเหรอ ตักเป่าตักตักตัก ตัก หมวยลงมาหมวย
อ่ะหลบลูกหลบหลบหลบ
ฮะ
เอาอยากจะถูก่อนค่ะถูก่อน ถูก่อนนะก็อยากจะถูก่อนนะ เล่นไปเรื่อยนะคะน้องครีมนะ
เดี๋ยวมาได้ดูด้วย
นั่น
เร็ว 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 เดี๋ยวไป
ถูแบบสะใจมากเลยนะนี่ ถ้าเป็นคนนี่หนังถลอกอ่ะเออ ถ้าเป็นคนหนังถลอกแน่ อันนี้ช้างช้างหนังหนา
ฮะ โอเคเป่าแล้วละแล้ว
ร้อน
ไปตักตัก ตัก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 เป่ามวย เป่า
ไหนเป่าเป็นหรือเปล่า
เป่าเป่าเป่าไปเลย
เฮ้ย ไหนเออเป่าเลยเป่ามวยเลย เป่ามวยเลยกระตากรุหน้ากระตากรุหน้า เฮ้ยเฮ้ยเอา เอา จะพังไหมเนี่ยทางนี้จะพังไหมเนี่ย
วิ่งหามันกัน
ฮะทางนี้จะพังไหมเนี่ยไอ้หนีก่อนหนีหนีหนีมวยมวยหลบเลยมวย
อ้าว
มวยหลบ
ไปแล้วค่ะไปนี่นะ
เกงเปียก
ไหน ไหนนี่คอกงแน่แน่
ต้องต้องให้ต้องให้ควานสักอะไรนะ
ฮะ
อะไรนะให้เป็นควาน
ไอ้บอ
ควานอะไรนะ
ฮะ
ควานอะไรนะเขาเรียกว่าควานอาวุโส
ควานอาวุโส
เออ
ต้องเป็นควานอาวุโสใช่ไหม ไหนตักเป่าทำไง
เอาใส่พี่มวยเลย้
โอ
เปล่าเปล่า
เฮ้ยเป่าเลยเป่าเลยเป่าเลย
เปล่า
โอ้ ว้าวใครบอกว่าน้องครีมทำไม่เป็น โอ้น้องครีมก็ทำเป็นเนี่ย ว้ายเดี๋ยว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 ลงไปข้างล่างก่อนเดี๋ยวไปถ่ายข้างล่างก่อน
อย่าอย่าอย่าเลย
โดนกัน
ใส่พี่มวยใส่พี่มวยพี่มวยอาบน้ำ
เอ้ยเกือบโดนกล้องอ่ะเออเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน ไหนสูงบนหน่อยสูงบนหน่อย โอ้ย โอ้ยได้แล้วเล่นน้ำสงกรานต์นั่งนั่งเราไหมนั่งนั่งนั่งเรานั่งได้ไหมเออ
เอาอีกอ่ะ
ถืออีกเอาอีกเอาอีกเอาอีกอยากเห็นอีกน้องมวยกำลังสนุกเลย
สาวน้อยปะแป้งสาวน้อยตกน้ำวะ
เดี๋ยวสงกรานต์เราจะพาเล่นนะคะ น้องครีมเล่นสงกรานต์เลย โอ้ น้องครีมนี่เก่งจริงๆเลยอ่ะ ไหน
เอาใส่พี่หมวย
ไปไหนไปไหนโอ้ อาครีมทำได้ทุกอย่างเลยนะในครีมนี่ ว้าวพี่หมวยเป็นไงสนุกไหม เอาอีกเอาอีกหมวยบอก
หมวยหมวยกดไลค์หมวยกดไลค์สนุกมากกดไลค์กัน
ว้าว
กดไลค์หมวยกดไลค์
แม่ควานสั่งไม่ทำให้นะคะ ควานอาวุโสสั่งนะคะทำเลย ว้าวสนุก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  โอ้
ยัง
เอ๊ะ น้องครีมใครบอกว่าทำไม่เป็นเนาะ เห็นไหมนี่พ่อควานอาวุโสนะคะนี่
ไปละมา
ต้องบอกนะถึงจะทำนะคะ เสียงหนักแน่นต่างกัน <laughs>
ใช่
เสียงหนักแน่นต่างกันนะคะ
ไปไปไป
เออ อืมเมื่อกี้ก็น้องครีมได้กินไอติมไปแล้วนะคะ แล้วไอติมมาอีกไหมนี่ฮะถ้ามาอีกก็ได้กินไอติมอีกนั่นนี่หมวยป้าเก็บตังค์ได้ห้าบาทนี่หมวยนี่ นี่ห้าบาทห้าบาทอยู่ตรงนี้ นั่น นั่นห้าบาทนั่น ไปแล้วจะไปเข้าหลักแล้วคุณยายจะไปอาบน้ำเหรอคะคุณยาย คุณยายจะไปอาบน้ำค่ะ คุณยายเดินแล้วคุณยายเดินแล้วคุณยายเดินแล้ว คุณยายจะไปอาบน้ำ น้องครีม โอ้โหน้องครีมกินแบบกินหญ้าอ่อนนะคะวันนี้
ยกขายกเออยก
วันนี้คุณตาไปตัด ไปเกี่ยวหญ้านะคะมาให้น้องครีมกินนะเป็นหญ้าอ่อนๆชิดมวยชิดมวย เป็นกิจวัตรของ คนเลี้ยงช้างนะคะเช้าตื่นขึ้นมาก็พาช้างไปอาบน้ำกินน้ำเสร็จแล้วก็มาผูกไว้ แล้วก็ไปเกี่ยวหญ้าหาหญ้าให้ช้างกินนะคะ ยิ่งตัวเพราะว่าช่วงนี้ช่วงโควิดนะคะไม่ได้ไปทำงานนะคะช่วงนี้ ไม่มีงานนะคะช้างตกงานเนี่ยน้องครีมก็ตกงานนะคะ ก็ผูกไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ อาหารช้างก็หายากนะคะช่วงนี้
ขึ้นมาละขึ้นมาเดินมวยเติ้ล เดินมวยมวยเธอมวย
เก็บมวยเก็บมวย
โซ่มันเปรตโซ่มันเปรต
ความน่ารักของน้องครีมนะคะมีให้ดูไม่สิ้นสุดนะคะ เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้จะกลับไปสุรินทร์แล้วก็ไปแสดงความน่ารักที่สุรินทร์ต่อนะคะนี่ ยังไงก็อย่าลืมเข้าไป ติดตามนะคะช่องลินลินน้องครีมแฟมิลี่นะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับแม่ควานแล้วก็ช้าง เห็นบอกว่า จะให้คนถ่ายนะคะทำความสะอาดตรงนี้นะคะวันนี้นี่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 
ไหวไหมเอ่ย
ไหวอ่ะเดี๋ยวจะทำให้ เดี๋ยวจะทำให้นะคะ คือยิงกวางตัวกระทายใช่ไหม เอาว่าได้ไปถ่าย ไลฟ์สดนะนี่ อ่า
หน้าฉันเต็มเต็มเลย
<laughs> อ่าตอนนี้นะคะ นิ่งๆนะคะ ไหนไม้กวาดอยู่ไหนนี่ ไม้กวาดอยู่ไหนเขาบอกว่าอยากให้ทำงาน
ตันตันแตน
ไม่ยากค่ะทำงานแป๊บเดียวค่ะไม่ยาก ไม่มีอะไรยากเลยทำง่ายๆ อันดับแรกก็เอาขี้ช้างมากองรวมกันก่อน เอารวมกันเลยบ่อน้ำกับขี้ช้างกับ
ใส่ใส่เลยค่ะที่บ้านพอเรากลับสุรินทร์ค่อยแยก
ใช่ไหม
จ้า
แต่ที่นี่เราใส่รวมกันเลยเนาะ
ค่ะ
เอ๊ะมาช่วยเก็บขี้ช้างหน่อยเอกตา เอกตา ควานน้อยมาเก็บขี้ช้างหน่อยควานน้อย นี่ ขาด สบายสบายนะคะ เพราะว่าโรงช้างเนี่ยก็ต้องทำความสะอาดทุกวัน เช้าเย็น
ปันแฟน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  ปัน
อ้าว
แฟนแฟน
พี่ต้องเอา
ไม่เหนื่อยนะคะไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยนะคะแค่หอบ แค่หอบนิดหน่อยไม่เหนื่อย เขาบอกว่าอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย กวาดขี้กวาดขี้วัวขี้ควายให้เจ้าของท่านด้วย ใช่ไหมคุณตา คุณยายเดินออกกำลังกายใช่ไหมคะ คุณยายเดินออกกำลังกายนะคะตอนนี้
แวนแวนแวน
สแลมเลยพี่ตุ้ยสแลมนั่นแหละ
เรียกแฟนว่านักกีฬา
กลางกลางแล้วก็ลาก
จ้า
เอาเหรียญไปด้วย
จ้า
สอนสอนควานใหม่นะคะ
จ้า ทำได้ค่ะ
ตัวแวน
ไม่ยากเกินความสามารถเลย เอ๊ะ เอ๊ะมานี่แล้วมาช่วยป้าถือของมาเร็ว วิ่งเร็ววิ่งเร็ว
ใส่รองเท้าด้วยลูก
มาช่วยทำงานเร็ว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 
ศูนย์เพื่อเพื่อสองตัวรัก
มายัง
ยังใส่รองเท้า
เนี่ยค่ะดิไม่เช้า
เร็ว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 ทำงานจะได้เสร็จจะได้พาไปเที่ยว
ไม่ไป
ไม่ไปเหรอ
ขี้เกียจ
อ้าวไม่ไปก็ไม่ต้องไป เกี่ยวเลย ทางเปลี่ยนหลายรอบ มามานี่มานี่มาช่วยยก
ไปช่วยป้าลาก
มายกมายกมายก เอ๊ะมานี่ก่อน มายกมายก เอาทางนู้นมาเอาทางนู้นไปเอาทางนี้ เลย ไปก็กวาด จะไปจะไปให้กวาดหรอ จะไปให้กวาดเลย
ให้ป้าได้กวาดต่อละ
ให้กวาดต่อนะ ให้กวาดออกไป ไม่เหนื่อยนะคะไม่เหนื่อยนะคะแค่หอบนิดหน่อย
ฟังเสียงหายใจ
ไม่เหนื่อยค่ะแค่หอบ อ่ะ พาดยาวไปเลยลูก
กอง
อ้าวสะอาดแล้ว
กองไว้ตรงนั้นก็ได้ค่ะเอ็กกองไว้ตรงนั้นก็ได้ลูก
เอาแล้วสะอาดแล้ว เนี่ยค่ะความสุขของการได้อยู่กับช้างนะคะก็ได้ทำงานนะคะกับช้าง พาเขาไปอาบน้ำเล่นน้ำเกี่ยวหญ้าให้ช้างทำความสะอาดโรงช้างแค่นี้นะคะเจ้าของช้างก็มีความสุขแล้วนะคะ เดี๋ยวไปชมทางนู้นกันอีกเลยน้องเล็กกำลังเลี้ยงช้างนะคะ
อืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยว ไปวะ
อุ้ยน้องครีมกินกระจายอย่างนี้เลยเหรอ เขาเวลานั้นเขาเก็บกินเองบ่
เก็บกินเองค่ะเดี๋ยวสักพักก็เก็บกินเองแล้วค่ะเราต้องหากินของอร่อยๆก่อน
อ๋อ เนี่ย
แล้วก็เก็บกินทีหลังเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวเนาะเวลากินก๋วยเตี๋ยวนี่แล้วก็ต้องกินเนื้อมันก่อนนะคะเส้นไว้กินทีหลังประมาณนั้น
อ๋อ เหมือนเลย
<laughs> กินลูกชิ้นก่อนก็กินเส้นทีหลัง
เอ้ย น้ำกระจายนะเนื้อกินหมดแล้วทีนี้น้ำกระจายอยู่รอบนอก
พอแล้วลูกไว้ตรงนั้น
ก็สนุกสนานนะคะในการเลี้ยงช้างนะคะ เดี๋ยวก็กลับสุรินทร์แล้วนะคะนี่มาพัทยามาเที่ยวนะคะก็ได้ถือโอกาสมาเลี้ยงช้างนะคะน้องครีมนะคะ น้องครีมมีโดโดมีหลินหลิน
แม่แป้ง
หาแม่แป้งเนาะ
สวัสดี
แม่เบอร์ดี้แล้วก็เอ่อเดือนแรม พ่อทองคำ
ยายลำไพ
มียายลำไพด้วยนะคะ ทั้งหมดเก้าเชือกนะคะที่อยู่ที่พัทยานะคะ ตอนนี้ก็เขาตกงานกันหมดเลยนะคะช้างตกงานหมดเลย ไม่มีเงินเดือนนะคะเจ้าของช้างก็ต้องหาหญ้านะคะหาเกี่ยวหญ้าแบบนี้ให้ช้างกินนะคะ ก็บางทีเราก็อยากให้ช้างกินอ้อยกินกล้วยกินแตงโมกินสับปะรดนะคะ ก็วันนี้ก็มี เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี จาก เอ่อโรงเรียนบ้านเตาถ่านอนุบาลบ้านเตาถ่านนะคะที่มาเลี้ยงช้างนะคะรอบหนึ่งนะคะเมื่อตอนเที่ยงนะคะก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่น่ารักที่ได้มาเลี้ยงช้างนะคะ ให้กำลังใจชาวช้าง ช้างทุกเชือกที่เขาได้กินนะคะ อย่างน้อยเขาก็เหมือนกับว่าเขาได้กินอาหารว่างกินของหวานนะคะ ครีม เหยียบ เหยียบแล้วก็กินนะคะ แต่ช้างบางเชือกเขาไม่กินนะคะ แต่น้องครีมนี่เขากิน เหยียบแล้วก็กิน เดี๋ยวขออนุญาตไลฟ์สดเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตออกไปสวนสัตว์นะคะ เดี๋ยวกลับมาอีกทีนึง ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนะคะ Elephant VTS ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ช่องของช่องของน้องนะคะ ของลินลินน้องครีมแฟมิลี่นะคะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ